ฝั่งนี้ตัวดีด้วยครับผม เต็มเลยครับปลาบู หูยหลังนี้มันจะได้กุ้งไหมพี่น้องเมื่อวานที่ผมมาลงไว้เพิ่มเติมนะครับผมสามหลังฝั่งนี้ เมื่อกี้ไปดูมาฝั่งนู้นก็ยกไม่หมดครับ เพราะลงใหม่ทิ้งไว้สองวันก่อนนี่จะมีอะไรเข้าไหมปลาเข้าไหมโอ้โห มีปลาว่ะ โอ้ปลามาอยู่ฝั่งนี้ตัวดีด้วยครับผม เต็มเลยครับปลาบู หูย เยอะมากมันมาอยู่ตรงนี้กัน โอ้ต้องย้ายหมายโอ้ยดงมันเลยครับ ไม่เอาไม่เอา รอบขาดแน่พี่น้องเดี๋ยวแกะเชือกก่อน สามหลังเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผม มาพี่น้องผมแกะเชือกแล้ว โอ้โหดงมันเลย ตัวใหญ่ด้วยโอ้โหตัวดี โอ้โหหลังเดียวคุ้มเลย ว่าจะมาเอากุ้งนะนี่พี่น้องไม่ได้เอาถุงปลาลงมา โอ้โห เข้าอะไรขนาดนี้ โอ้โห พี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวครับ ไม่ หลังนี้ครับผม โอ้โหสามหลังไปนี่เพิ่งหลังแรกนะครับผม โอ้หมานจัดพี่น้อง เดี๋ยวเท ปลาออกครับผม ผมเตรียมแต่นี่มาผมว่าจะมาเอากุ้งครับผมใส่ไว้ไปให้ปลาช่อนครับ แต่ผลที่ได้ผมพี่น้อง มันเป็นแบบที่เขาบอกว่าจริงๆครับ ปลาบูครับผมเขาจะชอบอยู่น้ำขุ่นๆน้ำขุ่นๆแล้วก็ถ้าน้ำขุ่นเขาจะโตไว ฝั่งนู้นน้ำมันไม่ค่อยขุ่นครับ มาสามหลังพี่น้องเนาะ เพราะเวลาผมจับป่ามาใส่ดิ ตรงแต่ละตัว ของแท้นะครับหนึ่ง เหยื่ออาหารเหยื่อหมดด้วยแสดงว่ากุ้งก็เข้าเยอะอยู่ สอง ก็ตัวกำลังดีครับผมว่าน่าจะสี่ตัวโลได้ สาม ไซส์เดียวกันเลย สี่ ห้า หกตัวเดี๋ยวเหลืออีกสองหลังฝั่งนี้ โอ้โหเป็นโลครับ ไม่น่าเชื่อ เจอหมายเด็ดแล้วพี่น้องหมายปลาบู เดี๋ยวจะมาดักครับผม โอเคครับ ใส่เหยื่อครับผม เหยื่อก็เป็นหัวอาหารธรรมดาครับผมหัวอาหารปลาดุก ผมจะ ผมตั้งใจว่าจะทิ้งไว้บายามวันเสาร์เนี่ยตรงนี้พี่น้อง เพิ่งคืนเดียวนะครับเนี่ย หนึ่งคืนหนึ่งวัน ขนาดนี้เลย ฝั่งนู้นสองวันครับ ก็ยังเข้าสู่หลังนี้ไม่ได้ เอา ใส่เหยื่อบรรจุเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูหลังสองกัน ถ้าเข้านี่ก็เยี่ยมยอดเลยนะนี่เหมือนหลังแรกครับผม สู้หลังแรกได้ไหม ทุบเบาๆเว้ยเบาๆเว้ยหลังนี้ เงียบๆเว้ยพี่น้อง เงียบๆเว้ย มีตัวไหมโอ้ ไม่มีนะครับผม มันไปเข้าอยู่หลังแรกนะครับผม กุ้งเหลือเหยื่อเหลือ เอารอไว้ก่อน โอเค ตามนั้น มาพี่น้องหลังสุดท้าย เป็นจังไดเนาะ หลังนี้เลือกหมายที่เด็ดเลยเด้นี่ เบาๆครับผม โอ้ยเบาๆบ่มีเด้อ มันไปเข้าหลังแรกเบิดบ่ เงียบครับผมไม่น่ามี สัวเออมีตัวหนึ่ง อุ้ยตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ ตื่มกันอู้ตัวดีว่ะ ปลาบู เนี่ยน้อง โอ้โห หลังนี้มาตัวหนึ่ง น้ำติดกล้อง ยื้อมา น้องตัวสวย เท่ากันเปี้ยเจ็ดตัวสามหลัง งามๆ เถอะละ ถึงบ้านแล้วพี่น้องอันนี้ก็คือผลงาน สองคืนอยู่นี่สองคืนสองวัน อยู่แถวบนอันนี้ก็คือ หนึ่งวันหนึ่งคืนนะพี่น้องได้มาสามหลังหนึ่งวันหนึ่งคืนเนี่ย ที่เดียวกันได้มาเจ็ดตัว ตัวใหญ่นะครับ ปลาบูเนื้อดีราชนีเลยแหละปลาน้ำจืด อันนี้ก็สองคืนสองวัน รวมชั่งน้ำหนักครับผมพี่น้องปลารวมนะครับ ได้ทั้งหมดมาสี่โล สี่กิโลนะครับผม หักอันนี้ไปสามขีดในกระมังสีชมพูครับ ก็จะเหลือปลาอยู่สามโลเจ็ดครับผมพี่น้องโอ้มันๆครับ ปลาบู ใส่ต้มกุ้งแต่ได้ปลาบูมันๆครับ